คลิปนี้ก็จะมาเปิดดวงคนดังอีกคลิปหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้เป็นคิวของ คุณ อนุทิน ชาญวีรกุลนะครับ หลังจากที่เลือกตั้งใน ปีหกหกนี้ผ่านไปนะครับดวงคุณอนุทิน ชาญวีรกุล จะเป็นอย่างไรนะครับ นะตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจะเป็นของคุณอนุทิน ชาญวีรกุลหรือไม่นะครับ นะ ผมในนามของคุณชายพยากรณ์ก็จะขอตอบแบบฟันธงว่า ดวงคุณอนุทิน ชาญวีรกุล ถึงนายกรัฐมนตรีนะครับแต่ว่า จังหวะและโอกาสได้ผ่านพ้นไปแล้วนะครับฟันธงครับ ครับช่วงนี้เราก็จะมา สู่ขั้นตอนการ ดำเนินตามหลักโหราศาสตร์นะครับตามขั้นตอนต่างๆนะก่อนที่จะพยากรณ์ ได้เราก็ต้องรู้วันเดือนปีเกิดเสียก่อนนะครับนี่ครับ วันเดือนปีเกิดของคุณอนุทินก็คือเกิดวันที่สิบสามกันยายน สองห้าศูนย์เก้านะครับ เอ่อเราก็มาดู ปีปฏิทิน หนึ่งร้อยยี่สิบปีนะครับนี่ครับพศ สองห้าศูนย์เก้านะครับตรงกับปีมะเมีย นะครับเดือน กันยายนนี่ครับ เดือนกันยายนวันที่สิบสาม นะครับ ช่องนี้ช่องวัน วันทั้งเกตนะครับเลขสามก็คือวันอังคารนะครับช่องนี้เลขสิบสามหมายถึงค่ำนะครับ แรมสิบสามค่ำนะครับ ช่องนี้ ช่องเดือนก็คือเดือนเก้านะครับ นะก็จะได้เลขออกมาแบบนี้นะครับ นี่ครับวันอังคารได้เลขสาม แรมสิบสามค่ำเดือนเก้าได้เลขเก้า ปีมะเมียตรงกับเลขเกต นะครับได้ออกมาแล้วนะครับสามเก้าเจ็ดนะก็จะนำลงมา สู่ตารางของ ศาสตร์แห่งตัวเลขได้มาแบบนี้นะครับ แล้วก็คำนวณออกมาเสร็จสับเรียบร้อยก็จะได้ช่องผลลัพธ์นะครับนี่ มีด้วยกันสิบสองช่องนะครับ เราจะนำเลขผลลัพธ์มาลงในตาราง นะครับ ทำเป็นกราฟนะครับนี่ นะครับ แล้วก็ขีดโยงเส้น เส้นโยงเข้าหากันนะครับ นะก่อนที่จะพยากรณ์นะเราก็จะมารู้มาดู ว่าอายุของคุณอนุทินปัจจุบันนี้อายุเท่าไหร่ นะครับ นะครับขั้นตอนต่างๆแล้วก็นำ ปีพศปัจจุบันมาตั้งนะครับนำเอาพศเกิดมาลบก็จะได้ อายุปัจจุบันนะครับอายุห้าสิบเจ็ดปีนะ ทีนี้เราก็มาดูนี่ครับ ช่วงอายุห้าสิบเจ็ดปี เข้าห้าสิบแปดนะครับคือช่วงปีพศสองห้าหกหกพศปัจจุบันนะครับ ซึ่งตรงกับช่อง นี่ครับช่องเกียรติยศชื่อเสียงนะครับ นะ นับต่อไปนะครับนับต่อไป นะครับห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า นับต่อไปนะ เกียรติยศชื่อเสียงแล้วก็อาชีพแล้วก็ตกโชคลาภนะครับ ดวงคุณอนุทินขึ้นนะครับช่วงนี้ขึ้นอยู่นะ นะครับ นะครับวันปีเลือกตั้งก็คือปีพศหกหกซึ่งตรงกับ อายุห้าสิบเจ็ดปี นะครับ ถามว่าคุณอนุทินจะได้เป็นนายกไหม หลังจากที่เลือกตั้งเสร็จสรรพนะครับ คือมันอย่างนี้นะครับการที่จะนับว่าได้เป็นนายกหรือไม่เราต้องดู จากจุดเริ่มต้นนะครับนี่ เริ่มต้นอายุห้าสิบเจ็ดนะครับนี่ห้าสิบเจ็ดก็นับไปนะครับหนึ่ง สอง สาม พอระดับที่สี่ก็ตกลงมา จึงถือว่ายังไม่ถึงตำแหน่งนายกนะครับ ถ้าจะให้ดี ถ้าจะถึงตำแหน่งนายกเราต้องเริ่มนับจากตรงนี้นะครับ นะครับเริ่มนับจาก หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับถ้านับแบบนี้นะครับถ้าเริ่มต้นแบบนี้ คุณอนุทินสามารถที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้นะครับแต่ว่าโอกาสไม่ใช่นะครับโอกาสโอกาสไม่มีนะครับ โอกาสเป็นของคนอื่นอยู่นะครับตอนนี้นะ เพราะเวลาผ่านมาแล้วนะครับนะ เวลาเลือกตั้งมันผ่านปีปีนี้มาแล้วนะ ผ่านช่วงนี้มาแล้วนะครับ เลยเลยโอกาสมาแล้วนะครับ นะ เลยโอกาสมาแล้ว ดังนั้นคุณอนุทิน ก็ยังไม่ใช่นายกรัฐมนตรี ช่วงนี้นะครับ แต่ว่าหลังเลือกตั้ง คุณอนุทินก็ตกอยู่ในช่วงเกียรติยศชื่อเสียงนะครับ อาชีพ โชคลาภช่วงนี้เป็นช่วงที่ สามารถที่จะต่อรองตำแหน่งต่างๆได้เกือบทุกตำแหน่งนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ดวงดีนะครับ ชื่อเสียงบารมีครบนะครับ นะสามารถที่จะต่อรองตำแหน่งต่างๆได้ ทุกตำแหน่งเกือบทุกตำแหน่งยกเว้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับต้องสละให้คนอื่นไปก่อนนะครับนะ นะครับทีนี้จะถามว่าคุณอนุทินจะได้เป็นนายก ช่วงไหนเราก็นับจากตรงนี้นะครับ นับจากอายุ ห้าสิบเจ็ดไปนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอตกปีที่สี่นี่ถึง ก็จะหมดวาระของรัฐบาล ชุดนี้นะครับชุดข้างหน้านี้นะครับ นะครับ เป็นช่วงหมดวาระนะครับเริ่มวาระใหม่ก็จะเริ่มจากตรงนี้นะครับ ช่วงอายุหกสิบนะครับ ก้าวเข้ามาหกสิบเอ็ดนะครับคือช่วงนี้เป็นช่วง เลือกตั้งใหม่นะครับวาระถัดไปนะ พอเลือกตั้งเสร็จก็จะมีการจัดตั้งรัฐบาลนะครับคือช่วงนี้แหละครับช่วงอายุหกสิบ เข้าหกสิบเอ็ดของคุณอนุทิน เป็นโอกาสเหมาะของ การที่จะเข้าสู่ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับคือมีช่วงนี้เท่านั้นนะครับ นะ นะครับเพราะอายุหกสิบนี้เป็นช่วงของคุณอนุทินต้องเคลียร์ปัญหาต่างๆให้ได้นะครับ นะ ปัญหาของคุณอนุทิน มีปัญหาใดๆก็ต้องเคลียร์ ปัญหาให้จบสิ้นในปีนี้นะครับ ถ้าผ่านช่วงอายุหกสิบนี้ไปแล้วนะครับช่วงนี้นะครับ จากอายุหกสิบ เข้าอายุหกสิบเอ็ด เป็นต้นไปนะครับ นะครับช่วงนี้นะครับ ก็จะเป็นช่วงเริ่มวาระใหม่นะครับเป็นการ เลือกตั้งวาระใหม่วาระถัดไปนะครับ ก็จะมีการ จัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่ นะ ช่วงนี้แหละครับช่วงอายุหกสิบเอ็ดของคุณอนุทิน เป็นช่วงเหมาะเป็นโอกาสเหมาะที่จะ ก้าวเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะครับ นะครับ นะ ต้องรอช่วงนี้นะครับนับจาก ปีหกหกไปก็อีกประมาณสี่ปีกว่านะครับ สี่ปีกว่านะครับ ต้องรอ วาระหน้านะครับ ถึงจะมีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ นะฮะ นะจ๊ะ แล้วทีนี้ คลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับ สุดท้ายก็จะลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผู้จัดทำคลิป ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ นะสุดท้ายจริงๆตอนนี้สุดท้ายจริงๆ ก็ขอฝากสำหรับท่านที่อยากจะดู หมอดูนะครับอยากจะ ทราบอนาคตของตัวเอง ว่าจะสอบผ่านหรือไม่จะได้เป็น ผู้แทนราษฎรหรือไม่ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาได้นะครับนะติดต่อทางไลน์เข้ามาได้นะครับ พูดคุยกันได้ในราคาเบาๆนะครับ สำหรับท่านที่ อยากจะทราบอนาคตของตนเองนะครับ นะ